สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพาเพจมิวสิกเพิ่นมากินยำทะเลรวมจ้ะหลอยไส้อันหมูยอนิดนึงเลยค่ะพี่น้องจ้ายำทะเลรวมของเราก็จะมี ปูม้าสดจ้ะพี่น้องอันนี้ล่ะดองใส่น้ำปลากวนนิดนึงนะคะน้ำปลาสดได้แหละพี่น้องจ้าแล้วก็แซลมอนสดนะคะมีกุ้งสะดุ้งมีหมึกกล้วยเล็กนะคะแล้วก็ อีกอย่างอีกล่ะหมูยอเด้อพี่น้องผักเครื่องเคียงผักอันยำมันล่ะพี่น้องจ้ากะผักกินแก้มกะจังพี่น้องเห็นเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮาจะมาเริ่มเฮ็ดวิธีกันง่ายๆเลยนะป้าเอากระเทียมเยอะไหม
เอาไปเลยใส่ไปเลย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
อันนี้ หนูไม่เอาน้ำใส่นะ
อืม
เออเอาใส่น้ำปะนะ
มอไรน้ำตักติดไปเป็นจอน <laughs> มันหวานเลยทีเดียว
อย่าเอาใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อใส่พอใส่พอประมาณก็พอนะคะออมแอมออมแอมแม่จ้ะ อ่ะสวัสดีนะอ้วนนะอู้
เออพอแล้วพอแล้ว
อืมแล้วจ้ะ อ่า แล้วก็ น้ำยำถาดในปลานี้นะพี่น้องนะ อ่ะป้าถือเปิดคนละขวดเลย
ถ้าใหญ่ๆกะ หลอไปเลย
อ๋อ
ตาใหญ่กะใช้ร่องกวดกวดเดียวไม่พอ
แมน เอาอีกไหมป้าคิดว่าพอไหม
โอ้ เอาเอาเอาเท่านี้ก่อนก็ได้นะ
ละ
ลงไปมัดอ่ะ แดงเถือกเลย
แดงชัดๆเลยพี่น้อง ขออนุญาตนั่งจ้องงองเด้อพี่น้องเด้อคลุกกันจักบาทป้าจับถาดให้หนูหน่อยเดี๋ยวถาดห้อยเฮียสิบ่ได้กินเด้อค่ะ คอยบอกเจ้าไว้ก่อน กินนี่หมดบ่เด้อ บ่หมดดอกหลายปานนั้นว้าย มีฮอตเห็ดโอ้ยผักฉัน พี่น้องโอ้
โอ้ย
ย น้ำลายข่อยแตก อืม
กุ้งเป็นตาแซ่บ
เนาะ ผีอีกระปู
พี่
เอา เบิ่งแซลมอนก็มีพี่น้องเอ้ยแดงจึ้งครึง ป้าไม่กินดิบป้าก็เอาสดไปนะเออไม่ใช่ป้าไม่กินดิบป้าก็เอาสุกไปนะเอานี่แหละพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เบาพัดลมก่อน เป็นไงหนูใส่เห็ดด้วยนะอ้วนนะ พี่พี่น้องเห็ดอันนี้เห็ดดินดำอร่อยมากเลย
รสชาติคือนัวแท้ ไม่ต้องปรุงให้เลยจบ
อืม
สองขวด
อืม
อืม
เป็นเลยพี่น้อง เลย อืม
แรมเวอร์
แซลมอน อือหือ แซ่บมาก กุ้ง เราใส่อันนี้ด้วยนะข้าวโพดต้ม ปูมาพี่น้อง อืม
อืม
น้ำแซ่บดิดดง อืม อร่อยอ่ะ อื้อหือ อร่อยมากเลย อืม อันนี้มันใหญ่มากเลยนะปูอ่ะ
อืม
หนูเอาตัวใหญ่มากินยากแต่วะ อืม หมึกกล้วยพี่น้อง ตัวใหญ่
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
เอาไปคลุกน้ำน้ำน้ำยำหน่อย
อืม เฮ็ดหลายปานนี้กะหลายกว่านี้ก็ใส่น้ำน้ำยำแค่สองขวดกับพ่อพี่น้อง อืม อื้อหือ อร่อยไหม
อืม กินในกลุ่มกับกล้องแป้ง
อืม
อืม
ขอบคุณนะ สำหรับว่าเกรงใจนะ
กินในกลุ่มกับกล้องแป้ง <laughs> ผักชีแพงจริง
เหรอ
อืม
กี่บาท
ไม่รู้ราคา
อันไหนอ่ะป้าซื้อมากี่บาท
กิโลสี่ร้อย
อืมโอเค อืม อร่อยอ่ะ
อืม
ป้าต้องกินผักเยอะๆ อืม อืม หนูตรงตรงนี้ได้ไหม มันกินยากอ่ะ อือหือ มันแสบแห้ง แสบ อืม อืม ผู้ใดบ่มากินปูม้าดิบกะ เอาไปสะดุ้งเด้อพี่น้อง หวานกว่านี้อีก อืม ถ้ากินอาจจะไม่สุภาพ
น้ำกินมันอร่อยเลยนะ
อืม
เนี่ย
อย่างทางนี้ก็ได้เด้อแม่ ผ่านมานี่ก็ได้ ผ่านมาได้อยู่ จ้า จ้า เกิดเป็นสำลักพี่น้อง ขออนุญาตขอไม่ได้บอก เกรงใจแม่เพิ่นหลายเนี่ยนั่งกลางเดินยางนี่เนี่ย เป็นไงป้าอร่อยไหม
อร่อย
ทำไมป้าไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
ไม่พูดไม่จาเลย กินอย่างเดียว <laughs>
อืม แซลมอนอร่อย กับแซลมอนอร่อยมาก นี่เป็นแบบว่า มันมัน
แม่
มันมันนัวหวานหวาน นัวในที่นี้หมายถึงว่ารสชาติมันกลมกล่อมนะคะบ่แม่นนัวปลาแดกที่พี่น้องบ่บ่ได้ใส่ปลาแดก <laughs> นี่
บางคนตั้งแบบ น้ำซีฟู้ดพี่ใส่น้ำปลาร้าด้วยหรือเปล่า
อืม
ไม่นะครับ ไม่มี คนละอย่างกันคนละสูตร นี่คือซีฟู้ดจริงๆ
อืม ซีฟู้ดน้ำมะนาวสด บ่ใช้สารกันบูด อืม อร่อย นี่เลยป้าหมูยอ อืม
ซื้อไปแล้วเอาไว้ในตู้เย็นนะ อย่าเอาไปวางไว้ข้างนอกนะเรียบร้อยแล้ว
ไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งถึงเจ็ดวันนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้กินภายในเจ็ดวันอ่ะพี่น้องฟ้าวของช่องฟิตอัดแข็งไว้ด้วยจ้ำจะอยู่ในหนึ่งเดือน
อืม ทำใหม่สดเลย
แต่แนะนำให้กินให้ซื้อไปแล้วก็รีบกินนะคะ
เกิดแล้วแค่กิน
รสชาติมันถึงจะอร่อย
เกิดแล้วกินเลย
แมน
อย่าไว้นั่นมันไม่ร่อยอะ
อืม อร่อยนะ ของจากความกับไม่มีประโยชน์ของเขาอีก อันนี้กุ้งบ้า อืม
นวดมันตำอิดๆแม่
อือหือ
นี่มันกะละมังไหม
ก็คิดว่ามันหน่อยอยู่พูดแบบนี้ ไปกัน หลานมันผู้เตรียมให้มิซี่เตรียมให้ แค่ข่อยขยิบปริมาณมาส่ำนี้แล้วข่อยก็บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้เนาะ พอเทออกมาปาดติโธ่ อืม สดกันนะ อืม อืม อร่อยมากเลยนะ
อืม
บอกเลย
กินคู่กับข้าวโพดอร่อยอร่อย แต่นั้นก็จะเริ่มเผ็ดๆนิดกินเข้าไปเยอะโพด
อืม อ้วน เอาน้ำให้ข่อยหน่อย
อืม
เกลือแม่นข่อยเอาออกแล้วนี่ บ่ได้ล่ะถาดข่อยความเลย เอาหยังตั้งบ่ตั้งเอาเกาะกระดาษทิชชู่ตั้งห่าเอ้ย
แต่เดี๋ยวก็แกะดึงไปดิ
อืม
โอเคไหม
อ้าวใส่แก้วเดียวกันไม่เป็นนั่นดอกอืม มันสะใจมากเลยนะ มันร่อยอย่างแรงนี่ ภาษาใต้มีนี้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
เอาเจ้าเป็นคนใต้แท้ไหม ลอยแล้วเหลา เดี๋ยวจับของมัน
ความนี้กันเรียบร้อยเลยไม่ต้องกินเลยจานนี้
มันมาเป็นจาน
เออตาดนี่ <laughs> จานใหญ่ไปเนี่ยเรียบร้อยเลย
อืม อืม
กลิ่นหอม
อืมเอาไป ไปไหน
หอมหอมหนึ่งของงอ โอ้
อืมอืม นี่ไงกุ้งเอาไป
ว่าหอม ล้างพริกเอาไว้อ่ะ
อืม
จิตมาเอง อืม มันอร่อยจริงๆ
อือหือ ร่อย อร่อยนะ
ซึ่งอีหยังวะ
อืม หาพัดลม เผ็ดนั่นน่ะ
อืม
ทำไมถึงธรรมดาเผ็ดมาก
มันเต้ลงไปร่องขวด
อืม
เต็มเลยพอดีเลย แต่เตะขวดเดียวไม่ได้หมัก ข้องหมัก
มันเยอะไง มันอยู่ที่ปริมาณเครื่อง อืมแซลมอน อืม
ปูนปูปู
อืม โอ้เอาพริกกระเด็นใส่หน้าข่อย อืม
เปิดร้านขายยำนะเจะร้อยนะ
อืม
ร้านยำสามแซ่บ
อืม
คนสั่งมากันหนึ่งตุ้งหนึ่งหนึ่งขวดเลยใส่คลุกเลย
เออ
ง่ายๆ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาอีกทีนี้ว่า จริงๆนะเรากินหลายๆคนก็ดีนะ มันต้องคอยแบบมันนัวมาก
ต้องมีน้ำชาไหม
เออ ถ้ามีน้ำชามันก็ต้องค่อยๆจิบอ่ะ
ตอน
โอ้
โอ้
อ้วนเดี๋ยวอย่ารุนแรง ของข่อยสิเฮีย อื้อหือ
กินกับกระเทียมดองไอ้ยะ เข้ากันเข้ากัน
มันมันไปน้ำกันอ่ะพี่น้อง มันชูรสได้ดีมาก
อืม
มันเข้ากันแห้งเลยพี่น้องเอาคลิปนี้กัน เบ็ดแซ่บพ่อหอมปากหอมคอนะพี่น้องจ้าเอาฝากโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ กระเทียมโทนนะคะกระปุกใหญ่แปดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งขวดแบบนี้นะคะเอาไปเลยค่ะราคา สองร้อยยี่สิบเก้าบาท รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะพี่น้องจ๋า น้ำยำซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องจ๋าเป็นน้ำมะนาวสดนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่สารกันบูดนะคะพี่น้องได้รับไปแล้วเก็บเข้าตู้เย็น หนึ่งถึงเจ็ด วันนะคะถ้าภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันไม่กินนะคะพี่น้องเอาเข้าช่องฟิตเด้อจะเก็บไว้ได้หนึ่งเดือนนะคะย้ำนะคะพี่น้องจ๋าได้รับสินค้าแล้วรีบนำเข้าตู้เย็น หนึ่งถึงเจ็ด วันนะคะไม่กินภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันให้เอาเข้าช่องฟิตเก็บได้หนึ่งเดือนนะคะพี่น้องจ๋า กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งกระปุกใหญ่ขนาด แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะพี่น้องโปรโมชั่นพิเศษนะคะ รวมส่งเรียบร้อยแล้ว ใหญ่กระเทียมใหญ่หนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งขวดนะคะ ในราคาเพียง สองร้อยยี่สิบเก้า บาทด้วยค่ะพี่น้องจ๊ะใครสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หล่าพากินกระเพกมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า